มึง แล้วผ้าคุณนี่ที่ใส่เดินพารากอนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะมาเรามาเล่นสารคดีกันเต้เต้ เต้
ไร
คุณเป็นผู้สื่อข่าวเล่นสารคดีกันเร็ว มา 3 2 1ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะมาพบกับน้องปรินนี่ปริ้นหนังยางรถค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ อ่ะคุณเต้ กระโถยใส่วิกขนาดหน้าค่ะแต่ไม่มีวิกใส่ค่ะ อุ้ยตายเธอทำอะไรคะ เธอกล้องจับภาพเธอหน่อยเธอทำอะไรคะ
เก็บหนังยางอยู่
ดูเหมือนว่ารองเท้าคู่นี้ใส่ไปพารากอนใช่ไหมคะ ไปแล้ว ไปหาของแดงครับกรีดยางเหรออีเป็น เข้าไปกรีดยางเลย กระเทยชาวเวอร์ของแท้ค่ะกรีดยางเป็นประจำ โอ๊ย โอ๊ยเขาเล่นตัวค่ะเขาเล่นตัว เล่นตัว มานี่แล้วเอาวิคืนเร็ว เร็ว
ถ่ายเอาไปประจานใช่ไหมล่ะ
ป่าไม่เคยประจาน
โว้ เฮ้ยลงหนึ่งที
ผมสีแรงงานสุดท้ายถ่ายภาพสมศักดิ์เดินเล่นขอบคุณค่ะ เอ๊ะจับภาพผีกลางป่ามันแล้ว